รายงานผลการดำเนินงาน โครงการ สุขาดี มีความสุข ของโรงเรียนวัดสุขบุญฑริการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง
ห้องน้ำของเราสะอาด
โถส้วม สุขภัณฑ์ อ่างล้างมือ ไม่มีคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น พื้นห้องน้ำไม่เฉอะแฉะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้
สะดวก
เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชาย เพศหญิง มีประตู ช่องระบายอากาศ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จัดวางสิ่งของต่างๆอย่างเป็นระเบียบ
ห้องน้ำพวกเราสบาย
ที่นี่ ครู นักเรียน และผู้ปกครอง สามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ ไม่แบ่งแยก เพราะเรามี ระบบน้ำประปา ไฟส่องสว่าง เพียงพอ และปลอดภัย
ห้องน้ำของพวกเราถูกสุขาลักษณะ
โรงเรียนของเรา ดูแลรักษาความสะอาด โดยแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ ทำความสะอาด เช้า เย็น ทำให้บรรยากาศน่าใช้
ห้องน้ำของเราสวยงาม
ห้องน้ำโรงเรียนเรา มีบรรยากาศน่าใช้ สวยงาม หอมอบอวลไปด้วยผิวมะกรูดจากธรรมชาติ ช่วยทำให้อากาศสดชื่นให้กับห้องน้ำของเรา
สุขาดี มีความสุข เย้